สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
มื้อนี้เฮาสิมา <laughs>
เฮ็ดหยังต้องเล็งตั้งแดงหยัง
ทอดไข่มื้อนี้
กับข้าวเมนูง่ายๆครับ
ง่ายๆแม่นแล้วก็อาหารเสริมถุงหนึ่ง
เมนูไข่มื้อที่สอง อาหารเสริม อาหารเสริมถุงหนึ่งบ่แม่นอาหารกิน <laughs> มันเป็นอาหารเสริมเหรอ
อาหารกินซื้อมาเสริมจ้า
นึกว่าอาหารเสริมอาหารบำรุงที่สนุกอ่ะจวด อืม
กินไข่รับโชค
<laughs>
<laughs>
ดูนะโบ้ยผักหอมใส่บักคักเลย
แม่น
ทอดไข่สมุนไพร
แม่นผักบัวงามงาม
อืม
ผักบัวงามแรง
งามคือผู้ปลูกเนาะ
แม่น
<laughs> หยัง ซองหนาหยัง
หอมบ่
<laughs> หอมบ่ฮะ
เนี่ยบ่หอมไข่นี่นะ
<laughs> นึก
หอมเด้เราใส่อั่นผักหอมหลายอะ
ว่านึกว่าหอมคนน่ะโอ้ยก็สิหอมบ่เบื่อเป็นหยังหอมบ่ได้เลือกยาม
แม่น อืมอืม
อืมไข่จักหน่วยนี่
ไข่สามหน่วยเหลือสามหน่วย
สามหน่วย
แม่น
ไข่เหลือสามหน่วยเฮ็ดเลย
แม่น
พอซื้อมาสิบหน่วยเนาะเมื่อวานเนาะ
สิบหน่วย
มื้อก่อนนี่หว่ามื้อวาน
มื้อวานมื้อวานเรากินใส่อันนี้สองหน่วยเด้
อืม
เหลือสี่หน่วยแหละแล้วอันนี้สามหน่วย
อันนี้ต้องการเป็นความต้องการที่อยากจะกินอาหารเบาๆนะครับผม
อืมบอกว่าข้อยลดบอกให้ข้อยลดหุ่นว่าซั่นบัดไปโลตัสเหรอซื้อหมูซื้อหมู
ซื้อเอาซื้อเอาติเมื่อวานนี่ไปไปถนนคนเดินหรือไปทุ่งศรีเมือง
ทุ่งศรีเมือง
โอ้ยซื้อไส้กรอกอันไส้กรอกเล้งนะครับ
อ่าเป็นแนวใด
ซื้อ
แซ่บอยู่บ่
ว่าสิซื้ออันเดียวเอ้าอันซื้ออันเดียวผู้หนึ่งก็สินั่งเบิ่งหน้ากันซื่อๆ
ก็ยังบอกว่าเจ้าอยากกินซื้อโลดข้อยบ่มัก
อืมบ่มักก็บ่กินนำอีหลีนะครับพี่น้อง
มัน เป็นหยังสิบ่กินข้อยก็กินหน่อยหนึ่งเดะ
ก็กินหน่อยหนึงนั่นล่ะซื้อซื้อ
เออ ข้อยข้อยก็กินหน่อยหนึ่งโอ๊ย
อันตั้งว่าอันละยี่สิบห้าบาทพุ่นเนี่ยนะ
มัน อืม
เอาเรียบร้อย
กินหน่อยหนึ่งอยู่แต่ข้อยมันอันจั่งใดบุมันบ่คือแต่ก่อน
ซื้อไส้กรอกมาสู่กินอันหนึ่ง ผู้ละอันนะครับ กินกัดปั๊บน้อยๆกัดปั๊บน้อยๆแล้วก็ว่างปอกสเอาไปเอามาผมนำผู้เดียวเลยสอง ซ้ำเกือบสองอันละ เข้าไปซื้อซูชิบัดนี้ ในถนนคนเดิน อันละสิบบาทสิบอันแถมหนึ่ง มานำกันอีก
<laughs>
ผมเลยสองเด้งได้วันนี้
กี่โพใหญ่ไข่ขึ้นอ่องตองมัน เนาะ
ได้เบิ่งไอ้เขาประกวด วงโยธวาทิตเออบ่แม่น นั่นล่ะวงโยนะครับก็คือเป็นประกวด music อ่า
นี่
festival นะครับ
อาหารง่ายๆ
อ่ะเอาเอามานั่งกินกันเลยดีกว่ากับข้าวฮ้อนๆ
ป้าโถเบิ่งเขา
โอ้ข้าวกล่อง
อันนี้มันหยัง
ข้าวกล่อง <laughs> อันนี้จานเป้างมไว้เฮ็ดหยังนี่
อ๋อ จักบ่แม่นข้อยเฮ็ดนี่ ไปตักข้าวมาใส่นี่แล้วมันเขาเอาไปกินแล้วมันจานเปล่า
เอา เอาเอา
ข้าวข้าวหยังก่อนนี่
ข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง น้องเอาให้นะครับอาแดงเอาให้ ขวด กระตุกน้ำหนึ่งขวดน้ำหนึ่งอ่ะ ขวดน้ำรุ่นใหญ่นะครับให้ไว้ในหันมอดค่อยบ่ลงว่าซั่น
อืม เอาซ้ำนี่เนาะ
กันมอด แม่น
บ่ต้องว่าเอิ่นกินกินข้าวแล้วแล้วว่าโอ๊ยหิวข้าวเด้คือมื้อวานเด้
โอ้ยหิวก็กินตัวเนาะปากเฮาบ่ได้ยืมผู้ใดกินตัว
<laughs> พี่น้องมื้อวานนี่น่ะกินแล้วเอ่อสิบโมงสิบเอ็ดโมงกว่า มิ้นหิวข้าวแล้ว
<laughs> หิวแล้ว
<laughs> มิ้น มิ้นข้อยหิวข้าวแล้ว
มื้อนี้วันอาทิตย์บ่รู้ว่าสิไปไสนะครับมื้อนี้งานก็บ่มี
งานบ่มีว่าง
ว่างแต่ว่าวงโยที่เฮาเบิ่งมื้อคืนนี่อ่ามื้อนี้เขาจะ เล่นอยู่อั่นอ่าในเอ่ออยู่ฮอ อยู่ฮอชั้นสี่ของไอ้เซ็นทรัล
บ่ไปเบิ่งบ่
แม่น อยากไปอยู่
อ่ามากินข้าวเด้อ
เอ้า เอาซ้ำนี่แหละครับอาหารของเฮาง่ายๆเนาะ
แม่น
มาครับอันนี้
มาทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวนำ บ่าวไทย สาวลาว
ผู้รักต่างวัยไทยลาวนะครับผม
<laughs> เนาะ
การใช้ชีวิต
เป็นตาแพงเนาะผู้เฒ่าเนาะ เนาะ เป็นตาฮักเนาะ เป็นตาฮักปานนี้อยู่เนี่ย
บ่มีแก้วนะ บ่มีแก้วใส่มีน้ำต้ม
แจ่วอยู่อั่นบักพริกอยู่ใน <laughs> ไข่แล้วใส่ไปบักอย่างหลาย
อืม
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก็ สิมาตำเครื่องไว้เนาะ ตำบักพริก ตำข้าวคั่ว เนาะ
ตำพริกตำข้าวคั่วไว้ถ้าก้อย
<laughs> อืม วันที่สิบหกแล้วเด้พี่น้องมื้อนี้อะ มื้อสันวันดีเนาะ
แจ่วไม่มี แจ่วมันบ่มีก็ซดน้ำเอา บ่ต้องบ่ต้อง คิดมากนะครับพี่น้องเพราะว่า <coughs> บ่เคย บ่เคยเฮ็ดบ่เคยมีบ่เคยหยังมันก็บ่คิดพ้อนะครับ
<laughs>
ก็ โอ้ค่อยๆถามไปซื่อแหล้วถามถามเพื่อเป็นความรู้ข้อยซื่อๆดอก
อา ถามโลด ตอบได้ก็ตอบ
<coughs> คือจั่งอ่าบ้านตั้งแต่เจ้าน้อยจนว่าเจ้าเฒ่ามาบัดนี้ล่ะ
อืม
อ่าเพิ่นบ่บ่บ่ใครคือบ่เฮ็ดแจ่วใส่เลยแม่นบ่
เฮ็ดแจ่วคือน้ำพริกน้ำปลาหั้นบ่
เออ
บ่
บ่เคยเลยบ่มีเลยแต่ว่ากินแต่ว่ากินข้าวเจ้าตลอด
บ่ นอกจาก แม่น นอกจากซะว่า อั่น ตำบักพริก คือตำบักพริกแห้งแห้งใส่เกลือแป้งนัวซื่อซื่อมากินซื่อซื่อ ถ้าว่าให้ใส่ อั่น น้ำปลาน้ำหยังบ่มี
ใส่น้ำใส่น้ำปลาบีบมะนาวใส่นี่บ่มี เอิ้นว่าพริกน้ำปลาเนี่ย
บ่
บ่มี บ่รู้จักซ้ำ
รู้อยู่ รู้ รู้จักอยู่แต่บ่ บ่เฮ็ด
จั่งบ่เฮ็ด
บ่กิน
เรือนเรือนเรือนผู้อื่นเพิ่นก็อั่นบ่เฮ็ดคือกันแม่นบ่
บ่เฮ็ดคือกัน
อืมก็ลองง่ายๆเลย
ง่ายง่ายกินง่ายง่าย
เอาความนัวอยู่กับอาหารคือเฮ็ดอาหารนี่ให้มันนัวแล้วกินรส
แม่น
กินความนัวอยู่กับอาหารเลย
แม่น
เนาะ
ถ้าเรามีส่ำนั้นกินส่ำนั้นมันดีแล้ว
บ่หมายถึงว่ามันอ่าความ <coughs> เอ่อถ้าคืออย่างอยู่เมืองไทยเนาะ
อา
ไปร้านอาหารตามสั่งหรือว่าจั่งซี้ มันจะ
ต้องมี
ไม่ขาดคือคำว่าพริกน้ำปลาเนี่ย แม้กระทั่งว่าเราสั่งข้าวกล่องเห็นว่าเจ้าสังเกตว่าถ้ามีความสังเกตเจ้าจะเห็นรู้ว่า
มี
เพิ่นเอาพริกน้ำปลาเนี่ยใส่มานำเหมือนกับเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือซื้ออะไรต่างๆ เพิ่นจะเอาเครื่องปรุงให้บักพริกน้ำตาลใส่ให้เห็นบ่
อืม
บักพริกน้ำตาลน้ำส้มจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าการบ่มีก็เป็นอีกง่ายๆแบบรูปแบบ รูปแบบ
แบบง่ายง่ายนี่แหละชีวิตบ้านบ้านเลย
อีกรูปแบบหนึ่งนะครับบ่แม่นรูปแบบหนึ่งล่ะคือที่ อ่าเขาเจ้าในการใช้ชีวิต แบบนั้นนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรยุ่งยากไม่ต้องมีพิธีรีตองหลายขั้นตอน เขาตำแก้วนะครับที่ ตามที่มินตาเคยตำแก้วสู่กินก็คือ เอาบักพริกมาแม่นสิกี้หรือบ่กี้ก็แล้วแต่ส่วนมากแล้วสิกี้ กี้หรือขวมาตำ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  ขวดขวดบักพริกออกมามาใส่ถ้วย เอาซิดน้ำปลาใส่น้อยนึงหรือว่าบ่ต้องซิดน้ำปลาก็คือเอาตำตำใส่เกลือใส่เกลือกับผงชูรสสองอย่าง
อ่าบีบ
เป็น
มะนาว
เป็นมักอ่าแก้วแห้งนะครับ แห้งคอเลาะนะครับ อันนั้นคือเป็นแจ่วแจ่วเขาเจ้าที่เขาเจ้าเฮ็ด แล้วแบบแบบของเฮาจะบ่บ่บ่มี มินตาว่ายังกินไข่รับโชค
<chuckles>
เรื่องจริงนี่เนาะ
อืม
พี่น้องลองติดตามมึงเด้อ
ไข่รับโชค
ไข่ ไข่เนี่ยเป็น อาหารที่
ได้หลายอย่าง
ง่ายนะครับง่ายง่าย
ง่ายๆแล้วก็เฮ็ดได้หลายเมนู หลายอย่าง
ไข่ต้มไข่ทอดไข่จืดไข่ ลูกเขยไข่ นี่ยังกะสารพัดไข่ไข่ดาวไข่เจียว นะครับที่เป็น ในงานมงคลนะครับเป็นงานมงคลหรือเป็นงานที่บ่เป็นมงคลก็แล้วแต่
มีรส
จะขึ้นอยู่ที่ไข่
ขึ้นบ้านใหม่ก็ยังเอาไข่
นั่นแหละก็คือหมายถึงว่างานมงคลงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานหยัง
นั่นแหละ แม่น
ต่างๆ เอาใส่ผ้าขวัญเอาไข่ใส่ผ้าขวัญนะครับ
แม่น
กินอ่า ปลูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวงานวิธีแต่งงาน
เอาป้อนไข่
ป้อนไข่หน่วยก็เอาไข่นี่แหละนะครับ ผูกแขนป้อนไข่ หรือแม้กระทั่งว่า งาน งานที่บ่เป็นมงคลงานการสูญเสีย สิไปหาหมองตั้งกองฟ้อนให้คนตายก็ต้องไปโยนไข่นี่ล่ะ
ก็เอาไข่ เนี่ย
ไปโยนไข่
<chuckles> นั่นก็ไข่เบิดแล้ว
ไข่นี่ก็โอ้ งานการโยนไข่นี่ครับ ว่าบ่เชื่อก็น่าเชื่ออยู่เด้นะครับ แม่นโยนใส่ก้อนหินแก่นๆโยนใส่อิหยัง ก็บ่แตก
ถ้าบ่ถูกหม้องเลาบ่อยาก
ถ้าบ่ถูกหม้อง
เลาเลาบ่อยากอยู่
ถ้าที่ถูกหม้องอยู่โยนน่ะลงใน
ป๊อกแตก
พุ่มหญ้าก็แตก อันนี้เรื่องจริงเนี่ย เขาผ้าควันป่อนไข่หน่วย มือขวาป่อนไข่อ้ายมือซ้ายป่อนไข่นาง ตัวนั่นบ่เคยได้ยินบ่ อาจจะมีการเว้าบ่คือกันนะครับ ใส่คำเว้าบ่คือกันแต่ว่าคือความหมายออกมาอันเดียวกันมัน มันมันคนละคนละประโยคนะครับก็เลย แต่คนละแบบ เว้าคนละอย่างแต่ว่าอันเดียวกันนั่นแหละ ก็ยังสวัสดีอย่างที่ล่ะ คนลาวก็ว่าสบายดี หนีห่าวให้จึงปบมั่นนี่แหละนะครับก็คือ ก็ล้วนแล้วตั้งแต่ คำเดียวกันความหมายออกมาก็ฮัลโหลอย่างที่นะครับ มันก็บ่ได้แปลกหรอกเนาะบ่ต้องคิดมาก <laughs> ง่ายๆ
มื้อนี้อุณหภูมิลดลง
เขาว่าบ่
วันที่สิบหกเนี่ย
อ๋อนี่คือขาวๆเนาะ
อืม
แต่วันนี้ก็แดดแต่เช้านะครับ
แดดแต่ว่ามันมีลม
แล้วท่านบอกว่า เอ่อเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนอีกละ
แม่นฮอดวันที่สิบเก้าว่าซั่น เพิ่นว่า
เบิ่งในโลกโซเชียลก็จักสิเชื่อผู้ใด กระทั่ง เอาคอนเทนต์ทั้งเรื่องจริงก็มี
แนวใดแท้แนวใดจริงก็บ่รู้เลย
บอกซุมคอนเทนต์ก็เร็วเด้
อืม
เร็วมากๆ
แม่น
ปลอมเขา ไปปลอม เพื่อให้เขาลงเขามา เบิ่งช่องเจ้าของจังซั่นก็มีนะครับ
ก็มื้อนั้นเจ้าเบิ่งหั้นนะ
อืม คือยังเสียบกระทะห่างเนาะครับ
อืม
อ่า เห็นว่าเรามีรายได้เราสร้างรายได้เราเอ่อ คนมักอยากเบิ่งเราก็ไปปลอมเพจปลอมหยัง ใส่ชื่อเดียวกันเลยนะครับเอาก๊อปรูปก๊อปหยังมาใส่
อืม
ลงคลิปปั๊บดูดปั๊บ เอาไปว่างลง โอ้ย
เอาอีบ่เขา
ว่า อ่ะกินเลย กินไข่นี่เลยเด่นนอด
รับโชคเนาะ
เป็นรับโชค รับโชครางวัลที่หนึ่งเด้อ อาหารมื้อนี้ที่ได้ซื้อเพิ่มมีซื้อแกงเปิ้นว่าแกงหยังแกงกะทิบ่
แกงกะทิ อืม
เศร้าบาท
สิเข้าปากยังเหี่ยอยู่
เขาบ่มเฮียมันเบียมันเมาตัวเขาว่า เฮียตั้งแต่ใส่มาเริ่มเริ่มต้นที่จะทำข้าวแม่นบ่ เอาเข้าไปว่านแม่นบ่
แม่น
เอาพันธุ์เข้าไปว่านยังเฮียเด้ บ่ได้จำกัดว่าต้องเอ่อลงในที่ต้องการเด้ บานไปลกบานนี่ไปลกกาสิมาดำ
อ่า
เฮียบ่เพิ่นเจ้าเฮ็ดน่ะเฮีย
เหี่ย
เนาะ บาดวิไปดำก็ยังเฮียอยู่ บาดนี้ย่ำเป็นหมากเป็นหยังมาแล้ว บาดที่เกี่ยวบาดนี้เฮียบ่ ย่ำเกี่ยวเขา
เหี่ย
บาดเกี่ยวเขาแห้งเราสิไปอันตีเขาปั้นเขา เอารถมาปั้นเนี่ย เอารถมาสีนี่ เฮียอีก
เหี่ยตลอด
กอกใส่ถุงก็เฮีย เสียวไปสีเอ็นลงสีเด้ เฮียบ่ เฮียอีกเนาะ เป็นข้าวสารแล้วก็เฮีย เอามาฮอดบ้านแล้วบัดนี้ เริ่มต้นที่สิมาเข้าบัดนี้
มาเข้าหุงข้าว
เอาไปมาเขาหุงข้าวก็เฮียบ่
เหี่ย
เฮียคือเขา
สุกแล้วมาตักกินก็เหี่ย
มาตัก <laughs> มันเฮียตั้งแต่ตักออกจากหม้อเดี๋ยวมาตักเข้าปากยังเฮียอีกอยู่ <laughs> เขาบ่เบียมันเขาบ่เฮียอันเบียอันเมาครับเป็น เรื่องจริง มันต้องเป็นแบบนั้นนะครับไม่มีอะไรที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับผม
อืม
เอากินข้าวเว้ากัน
แม่น
ทอดไข่
เอ้ามื้อนี้ก็
สาวลาว
แม่นมื้อสันวันดีเนาะ โชคๆหมานๆซุผู้ซุคนเนาะ
มื้อนี้สบายสบายเนาะสบายสบายรอรับกันสามล้าน
<laughs>
<laughs> เอาเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สบายดี